ยินดีต้อนรับกลับสู่ Auto Vibes Hub ช่องที่เรานำเสนอรีวิวสุดฮอตสดใหม่ และละเอียดที่สุด จากวงการยานยนต์ วันนี้เราจะพาคุณไปเจาะลึกรถกระบะที่ทุกคนรอคอยมากที่สุดรุ่นหนึ่งแห่งปีนั่นคือ Isuzu D Max ปี 2026 รถกระบะที่ออกแบบมาเพื่อความแข็งแกร่ง สมรรถนะ และการใช้งานที่ทันสมัย หากคุณชื่นชอบรถกระบะทรงพลังโดดเด่น บนท้องถนน และความทนทานเหนือระดับ รอติดตามชม จนจบเพราะรีวิวนี้ครอบคลุมทุกรายละเอียด ตั้งแต่รูปลักษณ์ภายนอก และภายในไปจนถึงสมรรถนะคุณสมบัติ และราคาที่คาดการไว้ Isuzu D Max ปี 2026 มาพร้อมดีไซน์ภายนอกที่ยกระดับขึ้นผสมผสานความแข็งแกร่ง เข้ากับความทันสมัยระดับพรีเมียมได้อย่างลงตัวด้านหน้าดูโฉบเฉี่ยวกว่าที่เคยด้วยโครงสร้างกระจังหน้าดุดันยิ่งขึ้นไฟหน้าเลด ที่ได้รับการปรับปรุง และไฟส่องสว่างเวลากลางวันที่คมชัดยิ่งขึ้น มอบบุคลิกที่โดดเด่นเหนือใครเส้นสายของตัวถังได้รับการปรับปรุงใหม่ทำให้รถกระบะมีรูปลักษณ์ที่ลู่ลมมากขึ้น แต่ยังคงความแข็งแกร่ง และบึกบึนซุ้มล้อที่กว้างขึ้นล้ออัลลอยดีไซน์ใหม่ และระยะห่างจากพื้นรถยังคงน่าประทับใจสำหรับการผจญภัยแบบออฟโรดใหม่ นาว่าจะขับบนภูเขาเส้นทางโคลนทางหลวง หรือถนนในเมือง D-Max ใหม่นี้โดดเด่นสะดุดตาราวกับรถกระบะที่สะกดทุกสายตา ภายในห้องโดยสาร Isuzu D Max ปี 2026 โดดเด่น ด้วยความสะดวกสบาย เทคโนโลยี และประโยชน์ใช้สอย ที่เหนือกว่าภายในได้รับการออกแบบใหม่ ให้มีความพรีเมียมยิ่งขึ้น ด้วยวัสดุสัมผัสนุ่มสบายตัดเย็บอย่างประณีต และเบาะนั่งที่รองรับสรีระได้ดียิ่งขึ้น มอบความสบายยิ่งขึ้นระหว่างการเดินทางไกลคอนโซลกลางมา พร้อมระบบ Infotainment หน้าจอสัมผัส ขนาดใหญ่รองรับ Apple CarPlay และ Android Auto แบบไร้สายกราฟิกที่ปรับปรุงใหม่ และการตอบสนองที่รวดเร็วยิ่งขึ้นแผงหน้าปัดดิจิทัล แสดงข้อมูลการขับขี่ทั้งหมดของคุณอย่างชัดเจนช่องเก็บของ องค์ถูกจัดวางอย่างชาญฉลาดเหมาะอย่างยิ่งสำหรับทั้งการทำงาน และครอบครัว ด้วยฉนวนห้องโดยสารที่ดีขึ้น ทำให้การขับขี่เงียบ และนุ่มนวลกว่ารุ่นก่อนหน้า ซึ่งถือเป็นข้อดีอย่างยิ่งสำหรับการเดินทางระยะไกล ภายใต้ฝากระโปรง Isuzu D Max ปี 2026 ยังคงมอบสมรรถนะที่แข็งแกร่ง และเชื่อถือได้คาดว่าจะยังคงใช้เครื่องยนต์ดีเซลเทอร์ 3.0 ลิตรอันโด่งดัง ซึ่งให้แรงบิดที่แข็งแกร่งสำหรับการลากจูงบรรทุก และการขับขี่แบบออฟโรดอัตราเร่งที่นุ่มนวลขึ้นเปลี่ยนเกียร์ได้นุ่มนวลขึ้นและช่วงล่างได้รับการปรับแต่งเพื่อความสมดุลระหว่างความสะดวกสบายและความทนทานที่ดียิ่งขึ้นรุ่นนี้ยังมาพร้อมระบบช่วยเหลือการขับขี่ที่ได้รับการปรับปรุงใหม่ ได้แก่ระบบช่วยควบคุมรถให้อยู่ในเลนระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผันระบบตรวจจับจุดบอดและระบบป้องกันการชน ซึ่งทำให้ D-Max ใกล้เคียงกับมาตรฐานรถกระบะระดับพรีเมียมสมรรถนะการขับขี่แบบ 4x4 ได้รับการปรับปรุง เพื่อการยึดเกาะถนนที่ดีขึ้นทำให้เป็นรถคู่ใจที่ไว้วางใจได้สำหรับภูมิประเทศที่ท้าทาย และสภาพแวดล้อมการทำงานที่ยากลำบาก ในส่วนของราคาคาดว่า Isuzu D Max ปี 2026 จะเริ่มต้น จากกลุ่มรถที่มีการแข่งขันสูงขึ้นอยู่กับภูมิภาค และรุ่นย่อยรุ่นพื้นฐานอาจเริ่มต้นที่ระดับราคาปานกลางในขณะที่รุ่นย่อยที่สูงกว่า ซึ่งมาพร้อมฟีเจอร์ระดับพรีเมียมเทคโนโลยีขั้นสูง และความสามารถในการขับเคลื่อน 4x4 จะเข้าสู่กลุ่มรถระดับบนเมื่อพิจารณาถึงการอัปเกรดความทนทาน และชื่อเสียงของรถ D-Max ทุกรุ่นแล้ว ราคานี้จึงคุ้มค่าอย่างยิ่งสำหรับลูกค้าที่ต้องการทั้งความแรงและความสะดวกสบาย นี่คือรีวิว Isuzu D Max ปี 2026 ฉบับเต็มได้ที่ Auto Vibes Hub หากคุณชอบรายละเอียด โดยละเอียดนี้อย่าลืมกดไลค์แชร์แสดงความคิดเห็นและกดติดตามเพื่อรับข่าวสารยานยนต์ ที่น่าสนใจอื่น ๆ ที่กำลังมาถึงติดตามข่าวสาร ให้กำลังใจ และร่วมสัมผัสประสบการณ์ใหม่ ๆ กับ Auto Vibes Hub